โอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในเกม
กูสงสารมึง
Minecraft ใน Minecraft เอาชีวิตรอด เดี๋ยวเฮ้ย
บูชาเทพเจ้ารถ
เดี๋ยว เฮ้ยคุณทำกับเจ้าพ่อฟักทองผมได้ไงคุณ เอาโต นี่เจ้าพ่อฟักทองทำให้ผมได้ใบดำเลยนะครับผม
ปักธูปก่อนครับธูปก่อนเออ
อ๋อนี่ทูบ เนี่ยทูบนี่ก็ดูเท่เหมือนกันเนี่ยมีน้องๆเข้ามาพิมพ์คอมเมนต์เยอะมากเลยนะครับผมบอกว่าพี่เวฟครับอย่าลืมไปทำไข่ดาว
อ๋อแก้บนนะ
199 ฟองด้วยนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่แล้วศพไอ้มอนก็ยังอยู่
อ๋อ ใช่
คือผมไม่ได้ลบ map นี้ทิ้งนะทุกคนคือ
เฮ้ย
map นี้มันยังอยู่ตลอดนั่นแหละแต่ว่าเราแค่ไม่ได้เข้ามาเล่นเฉยๆสู้นี้นะครับผมเราจะทำการพี่มี
ใช่
pickaxe ที่มันไม่ใช่นุ่มนวลไหม เอามา
นี่อะ
เลยนะ เราจะออกไปตามล่าหาเดี๋ยวผมว่านะกติกาผมนะครับผมซึ่ง
ไปหาอะไร
เราจะไม่ทำแบบง่ายๆพี่ขึ้นมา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 
เอา
ขึ้นมาขึ้นมานี่ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่เร็วเร็ว let's go let's go เดี๋ยวเราจะมาทำการสร้างกติกาขึ้นมาเล็กๆน้อยๆกติกาของเรานะครับผมก็คือพี่เฟรม
ไหน
มานอนตรงนี้ก่อนพี่ มานอนตรงนี้ก่อน
ต้องนอนก่อนเหรอมันเช้าแล้วนะ
นอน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 เกิดขึ้นมาไม่เกิดมาตื่นมาตื่นมา
อืม อะไรอะไร
เฮ้ยโอ้ยมันเฮ้ยมันสวนว่ะทุกคน เฮ้ยตายยากจังวะ
นอน
เอาไป
อะไรดาบมันเดียว
ฆ่ากูซะ ตีไม่โดนด้วย
อืมอืม
โง่จังวะ
อืมอืมโอ้แหลกแหลกแหลก
เฮ้ยเอาดาบไปดิเอาดาบไปดิเอาดาบ
เออ
ก็คือกติกาของเราเนี่ยผมง่ายๆเลยก็คือว่า เราจะไม่ใช้ไอเทมพวกนี้
มึงให้กูเอาของไปไว้ในกล่องก็จบละมึงต้องฆ่าด้วย
เฮ้ยไม่เท่เอ้ยอุ้ยอุ้ยมีเฟรม
อะไร
ข้างบน
ตกใจ
มันมายังไงวะมันมายังไงวะ
มันเข้ามาได้ไงอ่ะ
เราจะมาทำการเริ่มในการที่เราเอ้ยเดี๋ยวลืมอาหารไปเอาอาหารมาได้เอาอาหารมาได้
เอาอาหารมาด้วยเอาอาหารมาด้วย
คือเราจะเริ่
ตอนนี้พี่มีนี่อยู่
มในการที่เราจะใช้ของไม้นะครับผมซึ่งอุปกรณ์ที่เราใช้ก็คือ pickaxe ไม้คนละอัน
โอ้โหมองไปทำอะไรเนี่ย
อ่ะพี่ อ่ะ
วางรถแป๊บนึง
ห้ามเอาอะไรไม่ได้ตัวนะเราจะมาทำการแก้บนแล้วทุกคน เราจะหาของเราจะไม่หา ไข่เองนะครับเราจะไปหาแค่หินถ่านแล้วก็ ของต่างๆมาทำการทำไข่ดาว
มาทำยังไงอ่ะ
วิธีการทำไข่ดาวนะครับผมง่ายๆเลยก็คือเอาไข่มาปิ้งนั่นแหละ
ใครมาทอด
ใช่เอาไข่มาทอดมึงก็เปิดสิโอ้ยลืมแมปเลยได้ไงวะเนี่ย
กดไม่เจอกดไม่เจอ
เอาโธ
ไปลุย
แบบตัวเองเนี่ยแท้ไปโอ้โหพี่
ลุยลุยลุย
คิดถึงนะคิดถึงนะ
ผมคิดถึงมากอะโดยเฉพาะต้นไผ่ต้นเนี้ย
ไม่ได้เข้ามาเล่นนานคิดถึงนะโอ้โห
ปลูกกับมือเองเลย
บรรยากาศเมืองหลายคนบอกพี่เวฟครับกลับมาเล่นเถอะโอ้ยกูไม่รู้จะ
<chuckles> ผมกราบแล้วพี่
สร้างอะไรต่อละ
<chuckles> อื
โอ้โห
ม
บรรยากาศเมืองในวันนั้นทำให้เรามีในวันนี้เฮ้ยเราจะไม่เอาของเราไม่เอาของ
เอ้ ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
นี่นี่ลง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 นี่
ไหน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 
ยาฮู อุ้ยเสียเลือดอยู่ดีป่ะ
อืมเอ้ยครึ่งหลอดไม่เป็นไร
เสี ยแต่เสียน้อย มา เราจะลงไปหาถ่านนะพี่เราจะหาถ่านมาให้พอสำหรับการ มึงรีบเหรอ
เออ รีบเดรีบ
เราจะหาถ่านมาให้พอสำหรับการทำนะ
เท่าไหร่อ่ะประมาณ
ประมาณสักประมาณ
เจอฐานแล้ว
พี่หามา32ถ่านได้ไหม
32เลยเหรอ pickaxe ไม่แตกก่อนเหรอ
เออว่ะ เฮ้ยมันได้ดิมันได้มันต้องได้ดิ
ลองดูลองดูลองดู
ได้ผมว่ามันผมเชื่อมั่นใน
อืม
pickaxe ไม้ <laughs> ซึ่งเดี๋ยวพี่ว่านะทุกคนเราจะเอา pickaxe ไม้ขุดเอาไอ้นี่ด้วยเตาเผาเราต้องทำเองเหมือนกัน
อืม อ๋อทำไปทำเตาเผาด้วย
ใช่เตาเผาเราก็ต้องทำเอง
เอ้ยเราไม่เอาปิ้งย่างเหรอปิ้งย่าง
ปิ้งย่างเลยวะ
เอาไข่ปิ้งย่างได้ปะ
เดี๋ยว <laughs> ไม่ได้
อ๋อจบแล้ว
ไข่บ้านมึงไปปิ้งย่างเหรอพี่มึงบ้าปะ
เอาทอดไข่ไง
โอ้โห สมองไปหมดแล้ว โอ้โห
เฮ้ยเผื่อได้
คือเราต้องการไข่ประมาณกี่ฟองนะ
อ๋อโอ้100กว่าฟองเลยนะ
199 ฟองก็ประมาณเกือบ 3กองนะครับซึ่งมันจะต้องใช้
199 อืม โอ้
เวลาในการเผาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะต้องใช้เตาเผาจำนวนเยอะเหมือนกัน
เดี๋ยวจะจาก ใช่
มันจะได้แบบรอไม่นานไง
อ๋อ
จะได้แบบรอแบบ
เจตลาพิษเนี่ย
รอไม่นานรอแป๊บๆอะไรนะ
เจตลาพิษ
เอามึงไม่เห็นถ่านนะเนี่ย
เห็นอยู่แต่แบบมันสูงอะ
นี่ถ่านโอ้ มึงไปเดินหาลาพุงลาพิษทำไมถ่านตรงนี้ก็มีเนี่ย
อืม
นี่แหละพี่ต้องช่วยผมแก้บนนะเว้ยนี่ถ้าไม่มีเทพเจ้าฟักทองในป่านนี้กูอาจจะแบบ
อืม เฮ้ย
ซ้ายหัน
ไฟแดงอ่ะ
ขวาหันอยู่กับไอ้ทีมแล้วก็ได้นะเว้ยพี่ เอาโธ
<chuckles> มาอยู่ด้วยกันเลยพวกมึงเนี่ย
นี่โชคดีนะทุกคนที่เราไม่ได้ไปเป็นทหารนะครับนี่มันถือว่าโชคดีพี่เวฟครับพี่เวฟไม่รักชาตินะครับกูรักครับผมแต่กูรักในแบบอื่น
<chuckles> เออ
ใช่เอากูไปเป็นอย่างอื่นเลยครับผม <laughs> ให้ไปเป็นแบบคนช่วยเสิร์ฟน้ำช่วยทหารก็ได้ แต่
เออไม่ต้องไปเป็นทหารหรอกไม่เป็นไร้สาระ
ใช่ครับผมใช่ผมไม่ค่อยอยากจะเป็นเท่าไหร่ใครมันอยากจะเป็นบ้างวะ นี่ เดี๋ยวซอมบี้มา
เอ้ยมีโอ้ย
โอ้ซอมบี้มา
โอ้ยอันตราย
มันมาแล้ว
หายแล้ว
อันตราย อย่าตายนะพี่เฟรม
กูตายแน่ๆเลยเวฟ กูตายแน่ๆเลยว่ะ
พี่อย่าตายมึงอยู่ไหนเนี่ย
หนีอยู่
มึงอยู่ไหน
อยู่ไหนอะ <chuckles> พี่อยู่ไหนเนี่ย
อุ้ยซอมบี้ ซอมบี้อะไร มึงจะรังแกกูเหรอซอมบี้ อะไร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 
เออเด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 ทำเด
อุ้ยต่อยซอมบี้จนตาย
กูไม่เห็นถ่านสักก้อนเลยวะเนี่ย
แต่เราจะเอาไม้ในเหมือง เอ้ยเอาไม้ในเหมืองครับ
โอ้
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นได้ถ่านเท่าไหร่แล้วพี่
ไม่ตาย ได้ถ่านมา10 ก้อน
ได้น้อยจังวะ
ก้อนมีแค่นี้
เฮ้ยงั้นเดี๋ยวผมว่าเราเอาไม้ในเหมืองเนี่ยทำการ craft pickaxe หินเลยก็ได้
เออเนี่ยโอ้เพิ่งจะคิดได้
อ่ะ เฮ้ยโอ้โถ ผมกลัวมันนานไปเดี๋ยวนะ
อ๋อ
อันนี้ craft เป็น pickaxe หินสองอันอ่ะ
โอ้
มันคือ ether ใช่ไหมทุกคนเขาเรียกว่าอีทอุ้ยซอมบี้ ช่วยด้วยอยู่ไหนเนี่ยพี่เฟรม
กูอยู่ในเหมือง <chuckles> โอ้โห
ได้ยินไหม
ว้าว บ่งบอกถึงที่อยู่
ได้ยินใช่ไหม มึงอยู่ตรงไหนเนี่ย
กูอยู่ในเหมืองไง
เจ้าหินไปให้เอาไปให้หินโอ้พังเลย โอ้โถ
เนี่ยอยู่ข้างล่างอยู่นะข้างบนข้างบนข้างบน
เนี่ยวะ
นี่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 ข้างบนหัว
บนหัวกู
นี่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 
ไหนวะ
โอ้โห กูอยู่ นี่
โอ้ยโอ้ย เจอละเจอละเจอละ
ไอ้กูเจอ pickaxe เหล็กแล้วไม่ต้อง
เฮ้ยอย่าระวังระวังเฮ้ย
pickaxe เหล็กแล้ว
pickaxe เหล็กในนั้นห้ามใช้พี่
ทำไมอ่ะ
เราจะใช้สุดๆแค่ pickaxe หินมึงออกมาก่อนมันเปลืองอาวุธมึงออกมาก่อนไปตีมันทำไมมานี่
โอ้โห กูจะ pickaxe เหล็กฟาดมันกูจะ pickaxe เหล็กฟาดมัน
เอา pickaxe เฮ้ยกูจะตายกูจะตาย
เออ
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 ไอ้เอานี่ไปเอานี่ไป
เออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาเร็ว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 
โอ้ตัวอันตรายไปแล้ว
นี่ถอยออกมาถอยออกมา ไปหาหินไอหาถ่านหาถ่านได้หาถ่าน
สุดท้ายกลับมาอยู่ที่เดิม
เฮ้ยหาถ่านไว้หาถ่านไว้
<chuckles> ตายเถอะ
เราจะต้องใช้ถังในการทำค่อนข้างที่เยอะนะทุกคนนะ
ใช่
ผมว่าถ่านบริเวณนี้มันน่าจะ
เยอะมากๆเราน่าจะขุดไปหมดแล้วอ่ะ
มีเหลืออยู่นะเว้ยแต่ ผมจำได้ว่าผมเหลือไว้นะแต่ทำไมมันไปไหนหมดว่าถ่าน หรือว่าอยู่ในแถวๆนี้
เออดิ
บริเวณนี้มีถ่านเหลือหรือเปล่าอ๋อนี่ไงกูเจอแล้ว ว้าวมึงจะเอาเยอะขนาดไหนคำว่าถ่าน
นะเป็นร้อยเลยเหรอ
โคตรเยอะเลย กูพูดตรงๆว่ามันโคตรเยอะเลยถ่าน อู้ถ่านเยอะมาก
ไหนไหนไหน
เราจะมากุยเอาถ่านไว้ทุกคน
โอ้โห
ไปกระจุยกระจายเอาเลยเอ้ยอย่าใช้ pickaxe เหล็กหน่อย
แน่นอนแน่นอน
นี่ใช้ pickaxe เหล็กนี่มึงกระจอกงอกง่อยเลยนะเว้ย
โอ้โหใช้ pickaxe หินอยู่แล้ว
นี่ทุกคน มันต้องใช้ประมาณสักประมาณ เราต้องเผาประมาณสัก 5 กองอะ
เท่าไหร่ ฮะ
5 กอง
5 กอง
ใช่ประมาณ3 กอง3 กองกว่าๆมั้ง ถ้าไม่ผิดนะน่าประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละเฮ้ยไม่เป็นไรพี่โตเผาแป๊บเดียว
โอ้
โต
พอแป๊บเดียว
ระบบ
จะไป
เฮ้ยเดี๋ยวเวอร์ชันนี้มันมีเตาเผาอาหารแล้วนี่
ใช่
เออเราไปตัดไม้ด้วย
เผาแป๊บเดียวเผาแป๊บเดียว จะใช้น้อยลงเยอะเลย
เนี่ยเราไปตัดไม้ด้วยมือเปล่าเนี่ยไม่ต้องใช้ pickaxe ด้วย
โอเค
เออว่ะ
เราต้องใช้ pickaxe ตัดไม้ <chuckles>
ใช่ทุกคน มันมีเตาเผาแล้วอ๋อเอ้ยพี่เฟรม
หืม
งั้นขึ้นไปเลยป่ะพี่ป่ะ
ขึ้นเลยเหรอ
เออพอแล้วโอ้โหแค่นี้ก็เยอะ
แล้ว แล้วขึ้นไปไง
เฟรมมาเนี่ยพี่มาเนี่ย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 
โอ้โหมึงอยู่ไหนเนี่ยมานี่มานี่เนี่ย
มาเนี่ยผมอยู่นี่พี่ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่
ไหน
มาเนี่ยมาเนี่ยผมอยู่นี่พี่เดินมา
เออ
ตามทางมาเลยนะพี่ยาวๆยาวๆยาวๆนะพี่
จัดไปจัดไปเนี่ยจัดไปมีระเบิดด้วย
โอ้มึงระเบิดเร็วจังวะตัวเอ้ย
เอ้ยมึงจะเล่นกูหรือวะ โอ้โหไว้ใจไม่ได้นะมึงเนี่ย
เฮ้ยเขารอดมาทุกคน แต่มันรอดได้ไงวะ เฮ้ยเดี๋ยวเราจะลองใช้ดูนะว่ามันจะสามารถทำได้จริงหรือเปล่าไอ้เจ้า
แน่นอนคนมันเก่ง
ไข่ดาวนะครับผมว่า mod ที่เราลงมาเนี่ยมันสามารถใช้ได้จริงหรือเปล่าไข่ดาว
อืม ใช่
กูต้องไปทดสอบไข่ดาวถามว่าแบบนี้พี่เวฟจะลบหรือเปล่านะครับผมพี่เวฟไม่ได้ลบแบบนี้เนาะแล้วก็ mod ที่พี่เวฟใช้ก็เวฟเก็บไว้ตลอดนะครับก็
จบจบจบ
มันอาจจะเป็นความทรงจำดีเผื่อวันหนึ่งพี่เฟรมโดน10 ล้อเหยียบนะฮะ
อาจจะได้แวะมาเล่น <chuckles>
ใช่ แบบพี่เฟรมโดนแบบจักรยานเด็กข้างบ้านชนเสียชีวิต มันจะได้เป็นแบบอนุสรณ์ให้เราแบบว่ามาไว้อะไร
เกินไป
พี่เฟรมแบบ
<chuckles>
เมื่อวานยังคุยกันอยู่เลยอะ
จักรยานเด็กข้างบ้านชน โอ้โห
วันนี้ต้องไปซะแล้วโอ
ชี้
ยเนาะ ชีวิตอาภัพ
นี่มึงแช่งกูปะเนี่ย <chuckles>
ใช่
เอาไปเหี้ยก็เลวเลยตายเถอะ
<laughs> เดี๋ยวเอานี่ก่อน เราต้องทำอาหารไว้กูจะเป็นเชฟเวฟมึงรู้ป่ะ
ไหนไหนไหน
เชฟเวฟนี่ ค้าก่อนตรงครับไปตรงข้อไก่พี่ข้อไก่
แป๊บนึงแป๊บนึง
ข้อไก่ข้อไก่
กำลังเอานี่อยู่
เชฟเวฟเราจะมาทำการสร้างข้อไก่แล้วนะทุกคนนะ ข้อไก่นี้ก็จะกูค้ามาทำไมครับอ๋อนี่ก็เป็น ฮึบ ฮึบ เอ้ยเดี๋ยวไข่ไก่อยู่ไหนวะ
นะ
ไข่ไก่
ไก่อยู่ไหน
เน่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  เรียบร้อย
เออเรียบร้อย
ได้ไข่ดาวดูดิ <laughs> โอ้พระเจ้ามันคือไข่ดาวไหมทุกคน มันคือไข่ดาว
ไหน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 
เฮ้ยมึงคาบมาได้ไงวะเนี่ยนี่ใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้ว
ลองบ้างลองบ้าง ลองบ้างไหนเอาไข่ดาวอยู่ไหน <chuckles>
เราต้องทำหลายๆอันไหมพี่มันจะได้แบบว่านี่เร็วๆ
โอ
เอามึงเอาไปหมดเลยเหรอมึงไม่แบ่งกูเลย
้ ไม่รู้
ใส่หลายๆเตาใส่หลายๆเตา
มันเร็วอยู่นะเนี่ยมันดูดิ
ว่ะไข่มันเร็วเป็นพิเศษเลยว่ะ
ดูดิเร็วมากเลยอะ
นี่แหละบอกแล้วเราจะทำไข่ดาว
ของใส่ของใส่ของใส่
ท่านเทพเจ้าฟักทองต้องการไข่ดาวแห่งนี้นี่ไงทุกคน
เออ 199ฟองนับดี
เหลือ199ฟองแล้วต้องนับดีก็คือเราจะแบ่งเป็น50 50 50 50 3อันแล้วก็49
ๆใช่
1อัน ก็เป็น199ใช่วะ ใช่แหละ
ฮะ
เดี๋ยวไปเอาไข่ไก่เพิ่มก่อนพอปะวะ
เท่าไหร่นะ ไม่รู้จะทำเพิ่มอยู่
เดี๋ยวไม่ต้องผมกำลังไปเอาไข่ไก่เพิ่มก่อน ไข่ไก่ของเราใต้บ้านของเรามีเยอะนะทุกคนนี่แหละครับ
เป็นล้านอ่ะใต้บ้านเนี่ย
เป็น หลายคนอาจจะบอกพี่เวฟครับปีหน้าผมจะต้องเกณฑ์ทหารแล้วพี่ผมจะต้องมาบนกับใครครับพี่นี่เลยเทพเจ้าฟักทอง
อ๋อนี่ไงเทพเจ้าไข่ดาว
แต่เราต้องแบบเดี๋ยวผมถวายไข่ดาวครับผมพอดีเทพเจ้าเบื่อไข่ดาวไข่ต้ม
โอ้ โห
เบื่อไข่ต้มจะกินไข่ดาว อันนี้เอามา
<chuckles> นี่ก็ได้เหรอ
ว้าว
อืม
3 กอง มันได้50จะพอเอาไปเยอะๆเลยทีเดียวดีกว่า คือไก่เนี่ยเราจะไม่ไปหานะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราหาเนี่ยมันเป็นวันแน่นอน คือ part นี้น่าจะกินเป็นชั่วโมงแน่นอนครับเพราะว่าไอ้ไก่เนี่ยกว่าเราจะเอามันเลี้ยงออกจากไข่ทีละฟองกว่ามันจะออกไข่ถึง200
ใช่ <chuckles> อืม
ฟองหรือ199 ฟองเนี่ยมันนานไปนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเอาในที่เรามีอยู่แล้ว
เอาที่เรามีอยู่ในตัวเราเนี่ยที่เราผลิตมาได้
ยาฮู กูไม่ได้เป็นทหารแล้วเว้ย
เออดีแล้วดีใจด้วย
อะโต อะโตดีใจที่ไม่ได้เป็นทหารเนี่ยยอดวิวกูร่วงทุกวันเลย
เออ <chuckles> จากดีใจกลายมาเป็นเสียใจเหมือนเดิม
กูไปเป็นทหารดีกว่ามั้งเนี่ย
<chuckles>
กูไปเป็นทหารดีกว่ามั้งเนี่ยกูจะมาเป็นอะไรเนี่ยโถ่เอ้ย ตอนแรกเฮ้ยเอาเว้ยยอดวิวขึ้นไม่ได้เป็นทหารเราจะทำคลิปให้น้องๆดูไปนานๆปุ๊บยอดวิวหายเฮ้ยมึงค้ามมาได้ไงวะมึงมีอุปกรณ์เยอะขนาดนั้นเลยวะ
<chuckles> เออแน่นอนแน่นอนแน่นอน เฮ้ยเนี่ยจะสามกองแล้วจะสามกองแล้ว
เฮ้ยใส่ เฮ้ยแป๊บนึงทำไมรู้สึกว่ามัน เหมือนเราไอ้นี่มันไอ้นี่ปะ
หืม
ทำไมผม <laughs> ทำไมมีความรู้สึกว่า มันเยอะไปวะไปดูขอดูกัน
เออมันน่าจะเลยปะเนี่ยมึงบนไม่พอเนี่ย
เฮ้ย ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เลยแล้วพี่เลยแล้ว 50 50 50เป็น101แล้ว101แล้ว101แล้ว
อยากลองกิน อืม
150 100อ้าวโอเค299ได้แล้วพี่
เดี๋ยว199ไม่ใช่เหรอ
เอ้ย199 199ใช่ถูกแล้ว
299มึงเลยนะมึงแก้บนไม่ได้นะแต่เลย
ถูกแล้ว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  <laughs> เอ้ยห้ามเลยห้ามเลยเฮ้ยเรียบร้อยทุกคนเราได้ไข่ดาวมาแล้วย่า
เออ เอ
โอ้โห
อลุยลุยลุย
โอ้
ศพไอมอนก็ยังอยู่เหมือนเดิม <chuckles>
อันนี้ไข่ดาวอันนี้ทิ้งไปอันนี้เกิด อันนี้เราจะมาทำการถวายไข่ดาวนะฮะซึ่งก็
โอเคเรากินเอง กราบกราบ
เพียง โอเคพี่เราจะมา
โยน เออเอ้ยอย่าให้โดนดินนะเทพเจ้าไม่กินด้วย
โยนไข่ เดี๋ยวกูโยนดีๆกันนะ เดี๋ยวเทพเจ้าไม่กิน ของตกพื้น
เออ
เอ๊ะเรียบร้อยโต
เออ โอ้โห เราไม่มีจานเลยเหรอ
เอาจานในเกมนี้มันไม่มีอ่ะมัน
มีนี่ไงไอ้ถาด <chuckles> ถาดหมา
<laughs>
ถาดอาหารหมาเนี่ย
มันจะเกินไปพี่มันจะเกินไปมันจะดูแบบทุเรศไปพี่นะคือพี่เฟรมเขาแนะนำให้ผมคราฟถาดนี้มาใส่ไว้ทุกคน โอ้โต
จริงๆมันเป็นจานกินข้าวด้วยทุกคนถ้ามองไอเดีย
ใช่เหรอ
มันวางบนโต๊ะได้เออ
ใช่เหรอ
เออ
กูลองแป๊บ
คิดไปเอง
มันคือจานกินข้าวใช่ไหม
อืม
ได้ทุกคนเราจะมาลองใช้จานกินข้าวของพี่เฟรมที่พี่เฟรมเขาบอกดูนะคือกูไม่เกี่ยวนะทุกคนนะ จานกินข้าวมีสีแดงไหม
มี สีแดงใต้บ้านเพียบเลย
ว้าว เยี่ยมเลยไม่มีสีสักอัน โอ
ใต้บ้านเหรอ
สุดยอดเลยทุกคนเอ้ยแต่ไข่ดาวนี่ผมบอกเลยว่ามันเพิ่มเยอะป่าวะเวลาหิวอะ
ไม่รู้อ่ะ
ต้องลองหิวก่อนอะ
อืม
เออมันต้องลองหิวก่อน เลยได้รู้นะครับผมว่ามันเพิ่มเยอะหรือเปล่าอันนี้
ไม่จานสีเหลืองเหรอ <chuckles> ไม่จานสีเหลืองอะสีเหลืองเพียบเลย
ฮะ นี่มันได้แล้วได้แล้วนี่ เราลองคราฟก่อน เรียบร้อยพี่เฟรมไข่ดาวหน่อยพี่
เออ นี่นู่น
เอ้ยอะไรของเจ้าเขาเอาตัวเอากับมึงนี่แหละ
เอาเหรอ ดูกูจะกินให้ตายเถอะ <chuckles> มึงไหนมึงจะวางพื้นดิ
เฮ้ยพี่ <laughs> พี่เฟรม
กินได้กินได้กินได้
เอ้ยมันกินได้เนี่ย เอ้
เออเนี่ยบอกแล้วใส่ได้
ยเราให้เจ้ากินหน่อยเออกูให้เจ้าแถมไปด้วยอะ เราเกินไปทุกคน
โอ้โหแล้วจานลอยได้
จานมันจะไปลอยได้ปะนี่เรียบร้อยอ่ะเอาไปเอาไปแล้วก็ไอ้เดี๋ยว
เฮ้ยโดนพื้นแล้วโดนพื้นแล้ว
ตกดินไม่ได้ตกดินไม่ได้ แล้วก็
โอเค
หนึ่งเอ้ยเดี๋ยวเยอะไปเยอะไปเยอะไปเกิน
เลย
หนึ่งสองแล้วก็ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เท่าไหร่แล้ววะ
เข้าตัวไม่รู้ มันเข้าตัวไปแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเอ้
เออ
เรียบร้อยแล้วกูงงคือกูงงเดียวเว้ย
ไปกินไปเยอะๆนะ อิ่มอ่ะจริงกินจุก
ทำไมกูไม่หิวทุกทีเดี๋ยวพี่ว่าพี่เวฟขอลองวิ่งก่อนนะทุกคนว่าไอ้ไข่ดาวเนี่ยมันจะความหิวมันจะเพิ่มเยอะไหมอะ
ทำไม
อยากจะรู้อะอยากจะรู้อะ ถ้าเกิดว่าความหิวมันเพิ่มเยอะนะเว้ยพี่ มอดไข่ดาวเนี่ยอาจจะไปอยู่ในซีรีส์
ทำไมวะ
Minecraft ซีรีส์อื่นๆของเราก็ได้นะเว้ย
<chuckles>
เออจริง
เออมันหาง่ายด้วย
เออมันหาง่ายมันเผาเร็วแล้วก็ easy มากเลยอ่ะมันเป็นแหล่งอาหารที่ดีมากเลยไข่ดาวทุกคน เดี๋ยวผมจะลองวิ่งจนกว่ามันจะลดไปถึง5หลอดนะเราจะมาดูว่าไข่ดาวนี่มันดีหรือเปล่าเทพเจ้าจะได้ของมีอย.หรือเปล่านะจะมาดู
ไก่ตกมาจากท้องฟ้า
โอ้โธ่ หลายคนบอกมึงเลอะเทอะมากเลยเว็บใช่ครับกูเลอะเทอะครับผมจังหวะนี้กูได้ใบดำกูเบลอไปหมดเลยครับสมองเบลอเมื่อเธอบอกว่าได้ดำเดี๋ยวนะ
<chuckles> เออ
เราจะมา
ดีแล้วดีแล้วที่ได้ดีกว่าดีกว่าล้มทั้งยืนได้ใบแดง
<laughs> มึงจะไปบอกเขาสิโอ้โธ่ ถ้ากูเป็นลมตรงนั้นเนี่ย <laughs> อายคนเลยนะ
<chuckles>
<laughs> แล้วเนี่ย3หลอดพอนะครับผมเราจะมาลองกินไข่ดาวดูเนาะ
เต็มปะ
2หลอดครึ่ง
โอ้พอๆกับเนื้อไก่เลยนะ
เออเยอะด้วย
เนื้อไก่สาม
เฮ้ยดีว่ะพี่
ดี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 
ดีดีดีเอ้ยไข่ดาวถือว่าดีมอดนี้ถือว่าดีเลยว่ะ
ใช่
ว้าวโคตรแจ่ม
ต้องลองเล่น
โอเคทุกคนก็เดี๋ยวคลิปนี้นะผมเดี๋ยวพี่เวฟก็ขอไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เวฟแล้วก็พี่เฟรมด้วยละกันนะครับผม
ใช่ครับผม
ก็ part หน้าเนี่ยเราจะลงคลิปอะไรก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากนะผมที่ติดตามมาตลอดนะครับผม thanks you นะครับผมเราจะทำการทำคลิปให้ทุกคนออกมาดูไปเรื่อยๆตลอดไปแล้วก็ซีรีส์โรงเรียนก็รอต่อไปครับผม
เออ
เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สุดครับไปแล้วครับผมไป
รอต่อไปรอคนอื่นว่าง ใช่ครับผมบ๊ายบายครับผม
มาทำตามที่ทุกคนบอกแล้วนะทุกคนบอกให้เอาไข่ดาวมาให้เทพเจ้าเดี๋ยวกูเอาทำให้แล้วเนี่ย
เออ ไอ้ที่เหลือแต่เทพเจ้ากูกินนะ
เอากินได้กินได้กินได้เทพเจ้าไม่ว่าเทพเจ้ากินอิ่มแล้ว เนี่ยไข่ทุกฟองมันจะต้องรสชาติมันจะต้องจืด